จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถนนและผนังริมแม่น้ำโขง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาที ณ ลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลโพนสา ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถนนและผนังริมแม่น้ำโขง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้นำจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรม ทำความสะอาด เก็บขยะ และตัดหญ้า ตามจุดที่ได้รับมอบหมาย มีจิตอาสาพระราชทาน ส่วนราชการ พนักงาน ลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง จุมพลสายแววข่าว Suparb:Nophakao ทีมข่าว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน